อุ้ยสู้ไม่ได้
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับสดจากกองบินตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เจ้าหน้าที่นำตัวนายเอ็มนะครับเดินทางมาถึงที่อ่า ท่า สนามกองบินตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยโดยสารมาทางเฮลิคอปเตอร์จาก จังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งนายเอ็มเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีที่ยิงอดีตสสของกัมพูชาจนเสียชีวิตก่อนหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้แล้วโดยทางการกัมพูชานะครับประสานความร่วมมือกับทางตำรวจไทยนะครับก่อนที่จะนำตัว กลับมาที่กรุงเทพมหานครเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นคือเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในการควบคุมตัวนะครับ ตัวของนายเอ็มนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่รายงานว่าเป็นลำนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ๋อมีอีกลำหนึ่งมานะครับคุณผู้ชมครับ ลำไหนอะ อ๋อลำนู้นเนาะ อ่ะเป็นลำนี้นะครับคุณผู้ชมครับขออภัยนะครับ ลำนี้นะครับเป็นลำที่ใช้ในการควบคุมตัวจ่าเอ็มนะครับ
นะคะอดีตสสนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังจากนั้นก็หนีไปกบดาน ที่ชายแดนในประเทศกัมพูชานะคะสุดท้ายแล้วอาจจะได้ประสานงานนะคะว่าก็มีการประสานงานระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชานะคะสุดท้ายแล้วสามารถ ออกโดยเด็ดขาดจากเมืองไทยนะคะ
ก็ขออภัยคุณผู้ชมนะครับเสียงค่อนข้างที่จะดังนะครับ
หลบหนีหลบหนีออกนอกประเทศอย่างรวดเร็วนะคะผ่านช่องทางธรรมชาติค่ะนะคะไปเนี่ยภาคตะออก ภาคตะออกกัมพูชาค่ะซึ่งการรับตัวนั้น มาวันนี้นะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่า การที่การ ที่ การดูแลนะคุณผู้ชมคะก็
เจ้าหน้าที่เองมีการเตรียมกำลังในความพร้อมนะครับจากชุดสืบนครบาลกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ รวมถึงหน่วยอรินทราชสองหกนะครับในการดูแลความปลอดภัยนะครับและความเรียบร้อยในการลำเลียงตัวของผู้ต้องหานะครับ
วันนี้เนี่ยหลังจากที่ควบคุมตัวนายเอ็มมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ค่ะพานายเอ็มไปสอบที่สอนอชนะสงครามนะ ไปตาม ตั้ง
ไปที่สนชนะสงครามต่อนะครับที่ตอนแรก
หลังจากนี้นะครับก็มีการแถลงข่าวการจับกุมนะครับและนำตัวนายเอ็มเนี่ย
บอกว่า
ไปที่สน.ชนะสงครามเพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนนะครับ
อาจจะไม่ได้ไม่ได้อะไรมากนะครับว่าแต่เป็นวินาทีที่มีการคุมตัวเข้าไปที่ ห้องขังเลยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูเรื่องของกระบวนการกันหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นายเอ็มเนี่ยถูกจับในข้อหา ที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าอดีตสส
โดย
กัมพูชานะครับ
นี้นะครับ
รวมถึงเรื่องของอาวุธปืนนะครับที่ใช้ในการก่อเหตุใจกลางศึกนะครับ
ตาม
ซึ่งเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะครับและยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
สวัสดีคุณ
ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้าง
ด้วยนะครับ
เรื่องของ
ว่า
การถูกมองว่าประเทศไทยเป็นแหล่งอาชญากรรมหรือไม่นะครับทำให้ทางการไทยรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องเร่งติดตามจับกุมตัว
ที่ออกไป
นายเอ็มนะครับ ซึ่งก็ได้อาศัยความร่วมมือกับทางการของกัมพูชาในการติดตามจับกุมนะครับต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ
ยานะคะอดีตสสนะคะคุณผู้ชมฝ่ายค้าน
ซึ่งข่าว
ป้าของเราครับมา
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมนะครับ
ทางนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ปูพรมค้นหานะครับ
ออกเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ด้วยกันนะครับ
โดยด้านข้างนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าทางฝั่งของทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะแล้วก็ทางท่านรองนะคะได้เดินออกไปนะคะเพื่อรับนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เดินออกไป
ทางฝั่งของผู้ช่วยผบตรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของทางผู้การสืบนครบาลนะคะที่เดินทางมาถึงตอนนี้ด้วยนะคะ
รับแล้วนะครับ
นี่ครับกำลัง ตอนนี้ครับ
นายเอ็มมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นนะคะคุณผู้ชมเห็นนะคะเสื้อขาวด้านหน้านะคะคือ
มีสารวัตรแจ๊เดินประกบคู่มานะครับ
ในส่วนของนายเอ็มนะคะเอ็มสองเดือน เอ็มนายสองเดือนนะคะคุณผู้ชมที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ นำตัวลงมาจากฮอนะคะ ซึ่งด้านข้างนะคุณผู้ชม
มีตัวของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีด้วยนะครับ
ของตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะคะเดินประกบมาด้วยนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ดูผู้การ
ต้องนำตัว ที่สนชนะสงครามเพราะว่าเป็น
โดยสำหรับภารกิจนี้คุณผู้ชมเรียกได้ว่ามีความรวดเร็วนะคะไวมากนะคะหลังจากที่ขึ้นไปนะคะทางตำรวจกัมพูชาก็สามารถจับกุมได้และทำการสอบปากคำอยู่ก่อนนะคะคุณผู้ชมนะผู้ต้องหาที่ลักลอบเข้าเมืองนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการแจ้งให้กับทางการไทยนะคะว่าสามารถจับกุมนายเอ็มได้แล้วก่อนที่จะทำการส่งตัวนายเอ็มนะคะในช่วงเช้าของวันนี้นะคุณผู้ชมที่มีการไปรับตัวนายเอ็มนะคะที่ทางด่านนะคุณผู้ชมของอำเภออรัญญประเทศนั่นเองครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทสมประสงค์โพนิผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจนครบาลก็มารับตัว
โอ้โห
ซึ่งด้านหน้านะครับคุณผู้ชมเป็น
ตอนนี้นำตัวมาแล้วนะครับสารวัตรแจ้เองก็ควบคุมตัวมาแล้ว
นะครับด้วยผบตรนะคะแล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะคุณผู้ชมและรองผู้บัญชาการนะคะ
มีการสวมเสื้อเกราะด้วยนะครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองสืบนะคะนครบาลนะคะ
เอ็มตกลงว่าเขาจ้างวานเพราะอะไรอะคะเอ็ม พี่เอ็มคะพี่เอ็มคะ
พี่เอ็มคะ
อยากชี้แจงอะไรไหมคะพี่เอ็มรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาไหมคะ เขาจ้างวานเราเพราะอะไรอะคะเขาบอกไหมเอ่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยครับขึ้นเลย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 
จะมีการนำตัวนายเอ็มนะคะไปสอบสวน
นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวนะครับตัวของนายเอ็มเนี่ย ลงจากเฮลิคอปเตอร์นะครับหลังจากที่ไปรับตัวมาจาก จังหวัดสระแก้วนะครับที่มีการผ่านขั้นตอนกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนแล้วเสร็จนะครับ จึงได้นำตัวมาลงที่กองบินตำรวจนะครับเพื่อไปสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปในกฎหมายไทยนั่นเองครับ
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเดี๋ยวเราไปฟัง
หลังจากนี้เราไปรับฟังการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจโทสมประสงค์กันครับ
เหลือสักสองสามปีเอง
ขออนุญาตขออนุญาตขยับใกล้ไมค์นิดนึงครับ ครับครับขอบคุณครับ บอกนะครับ พร้อมครับ
จากการซักถามเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การเป็นยังไงบ้างท่าน
ตอนเรารับตัวจากกัมพูชามาให้การรับสารภาพครับ
ว่าได้ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็รับสารภาพในรายละเอียด ยังไม่ได้ข้อมูล ชัดเจนก็เดี๋ยวส่งมอบให้ท่านทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนปากคำครับ
โดยได้กล่าวอ้างถึงบุคคลที่
ยังยังไม่ได้กล่าวอ้างแค่ถามว่ารับสารภาพหรือปฏิเสธเขารับสารภาพในเรื่องของกระบวนการสอบสวนเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับทีมงานครับ
มีถามสาเหตุของการหลบหนี
ยังไม่ได้ถามครับ
และในเรื่องของที่ว่ามีผู้ร่วมขบวนการอะไรมีคนชี้เป้าก็ยังไม่ได้พูด
อ๋ออันนี้อยู่ในเรื่องของกระบวนการสอบสวนนะครับซึ่งผมรับตัวมาอย่างเดียวซึ่งกระบวนการสอบสวนเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นหลังจากที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้รับตัวไปแล้วก็ไปสู่ของพนักงานสอบสวนในเรื่องของการสอบสวนต่อไปครับ
ตอนณตอนนี้ผู้ช่วยสามารถสรุปได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องของการจ้างวานหรือว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะหน้า
ยังสรุปไม่ได้ครับ เดี๋ยวท่านต่อยอดจากทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเลยครับคงต้องให้เวลาสักนิดนึงนะครับให้ตำรวจได้ทำงานนิดนึง
เขาบอกไหมคะสาเหตุอะไรทำไมถึงต้องหนีไปที่กัมพูชา
ยังเพราะผมยังไม่ได้สอบสวนครับครับ
เท่ากับผู้ช่วยยังไม่ได้คุยอะไรกับตัวผู้ต้องหา
ก็คุยแค่ว่าสอบสวนถามเขาว่ารับสารภาพปฏิเสธเพราะในเรื่องของการจับกุม นะครับกฎหมายให้สอบถามว่ารับสารภาพปฏิเสธแล้วก็แจ้งสิทธิ์ ในเรื่องของการสอบสวนในเรื่องของกระบวนการการสอบสวนสาเหตุรวบรวมพยานต่างๆรวบรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและก็พนักงานสอบสวนครับ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาอะไรแจ้ง
เอ่อก็สามข้อหาข้อหาแรกคือฆ่าบุคคลอื่นไตร่ตรองไว้ก่อนพกพา อาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนที่มีเอ่อดินปืนโดยไม่รับอนุญาตในใน ในที่สาธารณะ
เรามีข้อแลกเปลี่ยน เรามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรกับกัมพูชาไหมคะกับการที่เขาส่งตัวให้เราคราวนี้
อ๋ออันนี้ไม่มีครับครับ
ท่านครับนอกจากคำรับสารภาพของเขาที่รับสารภาพ รับสารภาพของเขานี่คือ รับสารภาพเป็นผู้ต้องหาจริง หรือรับสารภาพในการก่อเหตุ
เอ่อ
ตามหมายจับ
รับสารภาพในการก่อเหตุจริงครับ
และเป็นบุคคลเดียวกับตามหมายจับ
อ่ายืนยันครับเขายืนยันว่าเป็นเขาดูหมายจับแล้วยืนยันว่าเขาเป็นบุคคลเดียวกับในหมายจับครับ
นอกจากนั้นเวลาระหว่างที่อยู่กับท่านอยู่กับชุดสืบสวนสอบสวนนอกจากคำรับสารภาพของเขานั้นเขาพูดอะไรอีกไหมนอกเหนือจาก
เออ
เรื่องการรับสารภาพ
ผมผมไม่ได้สอบสวนเขาก็อำนาจการสอบสวนอยู่ที่
ไม่ได้สอบสวนฮะแต่ซักถาม
ครับ
ซักถามเขาว่าชีวิตเป็นอยู่เป็นยังไงอะไรยังไงครับไม่ได้พูดถึงเรื่องสอบสวน
ก็ เอ่อไม่ได้ซักถามก็พยายามเอาตัวมาส่งให้กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโดยเร็วที่สุดเพราะตามกฎหมายกำหนดไว้อย่างนั้น ครับกระบวนการซักถามสอบสวนปากคำอยู่ที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
เขาพูดอะไรบ้างไหมฮะระหว่างที่นั่น
อ๋อไม่ได้สอบถามครับ
ดูจากท่าทีแล้วเขาดูสำนึกกับการกระทำที่เขาก่อเหตุ
อืมก็ดูเขาเครียดนะฮะเครียดแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรก็ แค่นี้ นิ่งไม่พูดอะไรครับ
แล้วเขาพร้อมที่จะรับโทษไหมกับการที่เขาก่อเหตุครั้งนี้ได้
อืมตรงนี้ผมไม่ได้ถามเขาครับ แต่ว่าเดินข้ามมาเขาก็บอกเขารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ขอขออนุญาตสอบถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้หลังจากที่เข้ามาเนี่ยเราจะมีการออกหมายจับหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนอกจากการที่เขาเอาปืนไปฝากกับน้องสาวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นรถไปที่ บ้านเขาดินไหมฮะ
ก็เดี๋ยวหลังจากรับตัวมาแล้วนะครับ ก็จะนำตัวไปสน.ชนะสงคราม ไป สอบสวนขยายผลเพิ่มเติม เกี่ยวข้องกับผู้ใดบ้าง ก็ก็จะมีการดำเนินคดี นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องเส้นเงิน หกหมื่น บาทก่อนที่มีการนำ เงินบางส่วนเนี่ยไปจ่ายค่าจำนำปืนกับพร้อมดอกเบี้ย
ก็คือพบพบข้อเท็จจริงอะไรที่เกี่ยวพันถึงใครก็จะดำเนินคดีทั้งหมด
จ่ายหนี้
นะครับ
การสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ยมีแนวโน้มยังไงบ้างครับว่าเงิน หกหมื่น บาทเนี่ยน่าจะเป็นค่าเกี่ยวเรื่องการปิดชีวิตคนหรือไม่ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปไปสอบสวนก่อนยังเพิ่ง ยังไม่ได้สอบเลย ความชัดเจนของรายละเอียดที่ทางผู้สื่อข่าวถามเนี่ย ขอไปสอบสวน กับผู้ต้องหาก่อนให้ได้รายละเอียดนะครับ แล้วก็คงจะได้ รายละเอียดเพิ่มเติมว่าว่ามูลเหตุ หรือว่าผู้ร่วมกระทำผิดมีใครบ้าง
ก่อนหน้านั้นก่อนที่เงิน หกหมื่น บาทจะเข้ามานี่ก่อนหน้านี้เขามีเงินเท่าไหร่ครับขอโทษครับ
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบรายละเอียดก่อน
เราสงสัยไหม หกหมื่น บาทนี่ค่าอะไร
สงสัยสงสัย
แล้วถามเขาไหมฮะระหว่าง
ยังไม่ได้เจอเลย เดี๋ยวขอยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับเขาเลย
ชุดสืบสวนที่ไปรับตัวได้รายงานท่านในทางลับไหมฮะ
ยังยังยังก็ตามที่ท่านผู้ช่วยได้ได้นำเรียนสื่อมวลชนได้รับทราบ
เอ่อ ผู้ต้องหานี่อยู่อยู่ผมตลอดก็ไม่ได้ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติมเพราะ ต่างคนต่างทำหน้าที่หน้าที่เรื่องการซักถามกับการสอบสวนเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับพนักงานสอบสวน ซึ่งเดี๋ยวกระบวนการเนี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยเสร็จจากสื่อมวลชนก็ไปสู่ชนะสนชนะสงครามคราวนี้กระบวนการต่างๆที่ท่านอยากรู้เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นละ
ท่านท่านสมวีระรองผบตรกัมพูชาเนี่ยมีการพูดคุยกับท่านท่านท่านผู้ช่วยเนี่ยพูดคุยยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางในการจับกุมหรือมีการล็อกคออะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ถามเลยนะครับอันนี้ไม่ได้มีการพูดคุยครับ
ทางการกัมพูชาไม่ได้รายงานอะไรเลยมั้งเลยเหรอครับว่าทำไมถึงได้ตัวไปอยู่ในทางการได้
อ๋อไม่ได้รายงานเพราะเราประสานความร่วมมือว่าเรามีบุคคลตามหมายจับเนี่ยถ้ามีการหลบหนีเข้าไปอยู่ในบ้านประเทศเขาเนี่ยก็ขอความร่วมมือส่งตัวมาให้เราเขาก็ดำเนินการให้ครับ
แล้วได้ประสานว่าว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีไปเรื่องอะไรมีเหตุอะไรถึงได้
อ๋อเขารู้อยู่แล้วตามหมายจับเพราะเราส่งหมายจับให้เขาซึ่งในหมายจับก็มีข้อหาอยู่แล้วตามที่ผมนำเรียนสื่อมวลชนเมื่อสักครู่สามข้อหาครับ
ในรายละเอียดมีการชี้แจงไหมว่าเออมันมีผู้ร่วมขบวนการด้วยที่เป็นชาวกัมพูชา
อ๋ออันนี้มันเป็นข้อมูลในสำนวนซึ่งเป็นข้อมูลเราไม่สามารถมาเปิดเผยได้
แต่มันก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่อยู่ในคดี
อ๋อสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยใช่เลยแต่เป็นข้อมูลที่เรามาพูดไม่ได้เป็นหลักฐานซึ่งมีหรือไม่มีไม่รู้ทางสื่อมวลชนพูดกันแต่กระบวนการสอบสวนของผู้ต้องหาเรายังไม่เริ่มนะครับเราก็เลยยังไม่ทราบ
แต่ถ้ามันเป็นจริงนะแต่ถ้ามันเป็นจริงตามที่สื่อมวลชนระบุแล้วตรงนี้ขั้นตอนมันจะต้องเป็นยังไง
คือการรวบรวมหลักฐานเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับใครพยานถึงว่าได้ร่วมกระทำผิดด้วยตรงนี้ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าหากเป็นคนเพื่อนบ้านเนี่ยแล้วมันจะมีปัญหาในการเอาตัวมาไหม
ไม่ไม่มีปัญหาก็นี่คนนี้หนีไปก็ก็ยังส่งตัวมาให้เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนเป็นห่วงว่าจะมีปัญหาอะไรไม่มีเพราะปัญหามันเกิดขึ้นตำรวจมีหน้าที่แก้ปัญหาเพราะนั้นมีปัญหาตำรวจก็คงต้องแก้เข้ามาดำเนินการ
ถ้ามันเลวร้ายถึงการฆ่าตัดตอนเพื่อจะปิดปากอะไรอย่างนี้เลยมันจะทำให้คัดเอาเลยไหม
เออตรงนี้เนี่ยทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีหน้าที่จะต้องดูแลอยู่แล้วเรื่องแบบเรื่องเรื่องเรื่องที่ท่านเป็นห่วงนะครับ
ตอนตอนประสานกับทางกัมพูชาครับได้มีการขอข้อมูลคนที่เป็นบุคคลชี้เป้าให้กับทาง ผู้ต้องหาครับ
อืม ตรงนี้เนี่ย เป็นข้อมูลเราเปิดเผยไม่ได้นะครับแต่ว่าการประสานก็คือท่านผบตรนะครับนำ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ทราบเรื่องท่านก็เป็นห่วงเป็นใยก็มีการประสานงานกันเกิดขึ้น นะมาสู่ของการนำตัว กลับมาดำเนินคดีที่บ้านเราครับ
พอเปิดเผยนั้นไหมครับว่าผลตรวจผลตรวจอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดยี่ห้อสมิธสมิธเนี่ยปลอกกระสุนสองปลอกที่เหลือ
ยังยังกองพิสูจน์หลักฐานยังไม่ส่งผลมา ครับ
น่าจะเป็นกระบอกเดียวกันไหมครับที่น้องสาวเอาไปให้
ก็เราตอบไม่ได้แต่ว่าผู้ต้องหาเขารับสารภาพ
ว่า
ว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริง ครับ
ดูดูเหมือนตัวผู้ต้องหาเนี่ยทางตำรวจมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาเลยตรงนี้มันมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อไม่มีก็เป็นเรื่องปกติเราใช้หลักการทางยุทธวิธีที่เราได้รับการฝึกมาซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่เขายอมรับ แล้วผู้ต้องหานี่เป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรม นะครับการใส่กุญแจมือเราต้องไขว้หลังนะครับเดี๋ยวไปถึงโรงพักก็สู่กระบวนการในการตรวจร่างกายในการนะครับตามกฎหมาย
แต่ดูเหมือนว่า แต่ดูเหมือนว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยคดีเนี้ยมันจะเป็นสองแพร่งลักษณะก็คือเกี่ยวพันเรื่องการเมืองนิดๆอย่างเงี้ยเรามีการระมัดระวัง
ไอ้ตรงนี้เราไม่ทราบเพราะว่าเรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้สอบถามกับผู้ต้องหา นะครับเพราะนั้นเราตอบแทนเขาไม่ได้
มีความมั่นใจไหมครับว่าจะพาคนชี้เป้ากลับมาดำเนินคดีที่ไทยได้
ก็ดูว่าเกี่ยวข้องคดีไหมก็ถ้าเกี่ยวข้องเราก็เชื่อมั่นว่าเราเอาตัวมาดำเนินคดีได้
เพราะว่าเหมือนทางตัวของพยานนะครับในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพี่พี่เขยของตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอกว่าเห็นคนชี้เป้ายืนอยู่บนรถเมล์ด้วย
อืมก็ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่ตำรวจ ตรงนี้เราก็จะรวบรวมไปสู่ของสอบสวนในสำนวนครับเพื่อไปสู่ในเรื่องของการจับกุมคนที่เกี่ยวข้องต่อไปถ้ามีนะครับ
แต่ถ้าผู้ช่วยเชื่อไหมว่าผู้ต้องหากับตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยรู้จักกันหรือไม่รู้จักกัน
อันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะผมยังไม่ได้สอบถาม ครับพยายามเอากลับมาให้เร็วที่สุด
ที่กัมพูชานี่คือเขาไปเองคนเดียวทำอะไรเองคนเดียวไม่มีใครช่วยเขา
อืมเขาคือผมไม่ได้สอบถามไงแต่ผมเชื่อว่าในเรื่องของการหลบหนีเข้าไปเขาก็คงมีช่องทางในเรื่องของการติดต่อ นะครับ
ก็ก็คือสรุปง่ายๆว่าเรื่องที่ท่านจะตอบนี่คือเรื่องทุกอย่างในสำนวนเปิดเผยไม่ได้
ใช่
ครับขอโทษ
ครับ
ท่านคะอำนาจจากการควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมงมันเริ่มตั้งแต่ที่ไหน
ก็เริ่มที่ลงประจำวันก็เรารับตัวมานะครับถึงว่างานสอบสวนแล้วก็เริ่มนับแล้ว ครับ
ได้ได้ถามเขาไหมว่าผู้ต้องหาเคยไปกัมพูชาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ถามอีกแล้ว
ไม่ได้ถามครับ ก็คือผมเนี่ยมีหน้าที่ไปรับตัวมานะครับเดี๋ยวทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพอไปถึงสน.ชนะสงครามกระบวนการข้อมูลต่างๆที่ท่านอยากรู้เนี่ยกระบวนการจะเริ่มขึ้นกับพนักงานสอบสวนก็คงต้องซักไซ้ไล่เลียการสอบสวนกับทางผู้ต้องหา
ครับ
อย่างเป็นทางการถ้าเขารับสารภาพก็ต้องมีกระบวนการตอบเรื่องของการนำตัวไปชี้ที่เกิดเหตุต่างๆครับ
ขอขออนุญาตสอบถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับตั้งแต่แรกเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่า ผู้ตายเนี่ยกับภรรยามาเมืองไทยเนี่ยมาทำอะไรฮะ
มาเที่ยวมาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยว
ผู้ตายกับมือปืนเนี่ยรู้จักกันไหม
ผู้ตายกับมือปืนต้อง
เดี๋ยวรอถามกันดิ
<laughs> รอถามแต่ตัวภรรยาเนี่ยไม่ไม่รู้จัก
อ่า
ส่วนตัวคนร้ายผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่ได้ถาม นะครับเดี๋ยวต้อง
นอนหนึ่งว่ามันเป็นเหตุซึ่งหน้าหรือว่ามันมีการล็อกเป้า
ก็จากที่บอกอะข้อกล่าวหาคือไตร่ตรองไว้ก่อน ก็น่าจะต้องมีการวางแผน
อ่า
อ่านะครับ
ครับ
ไม่ใช่ อ่าล็อกอ่ามันไม่ใช่แบบ
นี่
มาทะเลาะกันแล้วก็มีเรื่องโกรธเคืองทะเลาะแล้วก็มีการทำร้ายกันนะครับ มีการวางแผน เพราะจากข้อข้อกล่าวหาที่แจ้งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแสดงว่ามีการตระเตรียมวางแผน นะครับ ในการกระทำความผิด
ก็แสดงว่าไอ้คนชี้เป้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวคีย์แมนสำคัญเลยใช่ไหม
<laughs> ก็สำคัญหมดน่ะแต่มีคนชี้เป้าเปล่าเราไม่รู้แต่เราอยู่ในสำนวนเรื่องการสอบสวนนะ
ก็เดี๋ยวขอให้
ซึ่งตอนนี้ก็เอาเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนดีกว่า นะครับไอ้สิ่งที่ท่านพูดทั้งหลายเนี่ยพนักงานสอบสวนเตรียมพร้อมที่จะไปชี้แจงในชั้นอัยการกับศาลซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปอยู่ในชั้นการพิจารณาคดีนะครับอันไหนที่เรานำให้สื่อมวลชนรับทราบได้แล้วก็ยินดีให้ข้อมูลแต่อันไหนที่มันเป็นเรื่องของการต่อสู้คดีเป็นชั้นความลับเนี่ยก็ต้องเห็นใจกันนะครับเพราะข้อมูลบางอย่างเราให้ไม่ได้ ครับ
โอเค
ก็สรุปว่าคดีนี้เกิดจับคนร้ายได้เร็ว นะครับในส่วนการขยายผลต่อจะไปจับใครต่อนั้นก็รอรอฟังกันเรื่องของการสอบสวนต่อซึ่งทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็คงให้ข้อมูลข่าวสารกับทางสื่อมวลชนให้ทราบ
แล้วใน
ในโอกาสต่อไป
ในแชทเนี่ยของของอ่าผู้ต้องหาเนี่ยมันมีระบุถึงอดีตนายกของเราด้วยเนี่ยตรงนี้จะมีการตรวจสอบไหม
ยังไม่ได้สอบผู้ต้องหาเลย
ยัง ยัง
อ่า
เดี๋ยวรอ
เนี่ยยังไม่ได้สอบผู้ต้องหาเลย
ตำรวจ ตำรวจมีข้อมูลไหม
ยังเลยครับ
ตำรวจมีข้อมูลชุดนี้ไหม ว่า
เดี๋ยวรอสอบถามผู้ต้องหาเนี่ยแหละครับว่ารายละเอียด
ไม่เอาว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเราให้อันไหนไม่เป็นประโยชน์แล้วข้อมูลที่เราให้ไม่ได้ ก็ก็ต้องเรียนสื่อมวลชนว่าเราจำเป็น นะครับที่ให้ข้อมูลไม่ได้นะครับมีอะไรสอบถามไหมครับถ้าไม่มีขออนุญาตนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะสรุป อยู่ระหว่างการสอบสวนเบื้องต้นผู้ตายให้ผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพ
แต่ว่าเราได้ทราบจากเจ้าหน้าที่
ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นะครับ เป็นการให้สัมภาษณ์ของทางท่านผู้ช่วยผบตรนะครับแล้วก็ ผู้ บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้มาติดตามรับตัวนะครับตัวของจ่าเอ็มนะครับที่อยู่ในรถตู้คันสีขาวคันนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้จะนำตัวจ่าเอ็มเนี่ยไปที่สน.ชนะสงครามนะครับเพื่อดำเนินการสอบสวนนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับจากการสอบถามของทางเจ้าหน้าที่นะครับส่วนมูลเหตุหรือแรงจูงใจต่างๆเนี่ยอยู่ระหว่างการ เตรียมที่จะดำเนินการสอบสวนหลังจากนี้ต่อไปนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมูลเหตุที่นายเอ็มก่อเหตุเนี่ยคืออะไรนะครับรวมถึง ตัวผู้ร่วมขบวนการหรือแรงจูงใจว่าได้รับจ้างมาหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปรอดูกันนะครับว่าทางตัวของจ่าเอ็มเนี่ยจะให้การกับทางตำรวจว่าอย่างไรหลังจากนี้นะครับส่วนที่ พยาน หรือทางฝั่งภรรยาของนายลีกิมยาเนี่ยได้สืบพยานล่วงหน้าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าตอนนี้ ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับแต่หลังจากนี้ก็ต้องไปดำเนินการตรวจสอบหรือสอบปากคำตัวนายลีกิมยาและก็พยานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมต่อไปนั่นเองครับ และช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปติดตามกันที่สน.ชนะสงครามครับว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งช่วงนี้ผมจินทัศน์วิทยาเด็กจรขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ